เอาตั้งแต่เอาตั้งแต่เริ่มต้นดีกว่าที่แต้วมาศาลตาเซตาจันเนี่ยนะ เอาที่มาที่ไปว่าเป็นหยังคือได้มา ก็เพิ่นก็ไปเข้าฝันเพิ่นเข้าฝันนั่นล่ะค่ะเพิ่นอยากให้มาสร้างชื่อเสียงอยู่หม้องนี้ ในใจแต้วน่ะก็สิเขียนว่าเป็นโตกันน่ะแต้วบ่มัก บอกตรงว่าเฮาเฮาบ่มักอะนะคิดว่าโอ๊ยมันแม่นบ่เลขอิหยังสิมาหกเจ็ดมันเป็นเลขที่เฮาบ่มักอยู่แล้วนะ บ่ได้แท้เออเอ้า เพิ่นก็สิอยากให้ เฮาแบบ ได้นั่นล่ะ บัดทีนี้ก็เลยได้ได้มาได้มาศาลตาจันตาเซของเฮา ก็เลยได้เดินทางมานั่นล่ะ แต่พอดีเดินทางมาแล้วมันกลับไปก็ไปฝันก็ฝันดีอยู่ เรื่องฝันฝันดีฝันว่าได้กินนั่นกินนี่ผู้นั้นผู้นี้เอานั่นนี่มาให้พุ่นล่ะ จ้ะ ก็คิดว่าเลขอาจจะเข้า แต่ทุกอย่างเจ้าก็บ่การันตีแบบจังใดเจ้าก็ขอให้เป็นเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางเจ้าก็บ่ว่าเออถือแท้เขาแท้จังซั่นจังซี่เจ้าก็บ่ขอเว้าเนาะค่ะเพราะว่าเจ้าบ่เว้าตัวใดเจ้าก็ขอให้เป็นแค่แนวทางคือเก่า ถูกผิดก็อย่าว่ากัน แล้วทีนี้ เลขที่แต้วไปไปอ่า ไปทำบุญเนาะค่ะเอ่อที่ว่าอยู่อั่น อ่า อยู่จังหวัดเลยหม้องที่แต้วเคยไปนอนเนาะค่ะที่เพิ่นให้ให้เลขมาตลอด บัดทีนี้แต้วไปแล้วแล้วแต้วก็ไปฝันเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแล้วแล้วเพิ่นก็เลยว่า มึงมาแล้วบ่พะนะว่ากูรอมึงมาโดนแล้วกูย้านมึงบ่มาหากูเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ มึงมาแล้วบ่ว่าซั่นมึงคือเงียบคือมิดแท้พะนะว่า อันเพิ่นก็คล้ายคือว่าเพิ่นเพิ่นก็สิส่งสิเครียดให้แล้วเพราะว่าแต้วก็บ่ได้ไปหาเพิ่นโดนแล้วเนาะสิเป็นสองปีแล้ว แต้วบ่ได้ไปหาเพิ่น บัดทีนี้คันพอแต้วไปปึ๊บ เพิ่นก็เลยเขียนให้เพิ่นเขียนตัวเลขให้เพิ่นว่าเอาตัวเลขตัวนี้เด้อ เอาไปคือเก่านั่นล่ะให้มันคือเก่ามึงมาปานใดก็ให้มันคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่าสิแม่นสิโดนปานใดก็ตามเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้หนูก็เลยว่า ห่วยโดนๆมาแล้วก็อย่ามาตั๋วกันเด้อว่าซั่นดอกไปเพิ่นก็เลยว่าเคยตั๋วอยู่บ่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อันบ่เคยตั๋วเด้เพิ่นว่าตั้งแต่มาปานใดกูให้มึงปานนั้นเพิ่นว่า แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยเขียนให้ เพิ่นเขียนให้มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เขียนให้เขียนให้เลขอัน สี่ห้าสอง
อืม
เพิ่นเขียนให้บัดทีนี้แต่ว่าจุดธูปบัด ธูปก็ได้สี่ห้าสองอีกมันตรงกันเป๊ะเลย
ครับ
จ้ะ อันนี้คือก็ก็อย่าว่าหลายตัวเนาะอันนี้ก็คือว่าเฮาเฮาไปไปทำบุญ ไปทำบุญแล้วแล้วก็ผู้เพิ่นเคยให้เพิ่นก็เพิ่นก็เขียนให้เนาะจ้ะ แบบที่นี่ก็อย่าว่าเออไปมื้อนั้นก็ตัวนี้ไปมื้อนี้ก็ตัวนี้ก็ก็อย่าว่ากันทุกอย่างเจ้าก็บ่ให้เป็นแค่แนวทาง ตัวแต้วเองเจ้าก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิออกตัวใด ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านก็บอกว่า เอออัน ก็หลายๆคอมเมนต์เนาะก็บ่ก็อย่าดราม่าอย่าว่ากันเพราะว่า อ่าตัวเลขทุกตัวให้ก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเจ้าก็บ่ฮู้คือกันตั้งคนก็บอกว่า อิหยัง ลางคนเพิ่นก็บอกว่าอันอิหยังล่ะ อ่าคือให้หลายโตแท้มื้อนั้นสิบ่หลายโตบ่คือเพิ่นเว้าความหมายคือจังมื้อนี้เนาะ
ครับ
อ่าไปฮอดมื้อนั้นก็ตัวนึงมื้อนี้ก็ตัวนึง โอ้ <laughs> ว่ามันไกลเหรอ <laughs> เรียกเพิ่น นะ
ศูนย์หก
เห็นมือเดียวตรงๆเจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้าหยัง
มันมันจะเป็น มันจะเป็นแบบ
เจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าศูนย์
อ๋อ
มันหางขาดขาดมา
เออมันอยู่ในหันละ จ้ะอยู่ในหันละ
แต่เห็นศูนย์ชัดตัวว่าศูนย์
จ้ะก็ ก็อย่าว่าหลายโตเด้อ เอฟ ซี เพราะว่ามื้อนี้แต้วมาแต้วก็มาแบบ ก็มาเดินสายบุญแล้วก็มาวงกลมให้ ก็มักตัวใดก็ก็จังก็จังซื้อบ่มักก็ก็ก็เลี่ยงผ่านไปก็ได้เนาะค่ะก็ บางท่านก็แต้วก็ขออย่างเดียวเพราะว่า อ่าอย่าว่ากันกับพ่อส่วนมากแต้วจะจือด่านี่ด่าหลายบางคนก็บอกว่าตัวเลขออกออกแล้วแล้วเป็นหยังคือจังเอามาลง ก็ก็คือว่าท่านบ่ได้ติดตามไหมคะถ้าท่านติดตามแบบตรงๆท่านก็จะเห็นตัวเลขของแต้วเนาะค่ะ ก็ จังบางท่านก็บอกว่าเฮาสารพัดก็คือว่าเพิ่นเพิ่นบ่มีบุญวาสนาล่ะเนาะไป จังตัวของแต้วเองแต้วก็เสียในด้านนี้ เสียหยังที่เพราะว่าแต้วนั่นเห็นกับตัวเจ้าของ คือเป็นบุญเป็นกุศลของเฮาเนาะค่ะแต้วเป็นแต้วสร้างน้ำทำบุญมา จากคนที่แบบว่า เว้าตรงจากคนที่เคยมีหนี้มีสินนั่นล่ะไปก็จะมาได้เบิดหนี้เบิดสินก็ย้อนว่า แต้วได้เฮ็ดบุญนี่ล่ะ <laughs> อยู่ในหันล่ะ
อ้าว ข้างเครื่องเอาข้างเครื่องดีกว่านะศูนย์บอก
ตัวเลข
หก
ศูนย์
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้า
เก้าหกเก้าหก
ดูแล้วยังไงก็เลขหก
เจ็ดเก้าหก
ครับเลขธูปเจ็ดเก้าหก
เลขธูปเจ็ดเก้าหก
เลขธูปน้องแต้วจุด เลขธูปเสียงไทายเนาะ
เก้าหก
เจ็ดเก้าหก
ทายที่หน้าศาล
ก็อย่าว่าเหมือนนั้นเอ้ามันก็ยังจุดไปแล้วได้หนึ่งหนึ่งเก็บแม่นบ่เหมือนนั้นเนาะ
ครับ
ก็ไปก็ไปฟังเล่า <laughs> ก็อย่าลืมนะวันนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงลองเอาไปเสี่ยงประเทศเพื่อนบ้านเบิ่ง
ไปฟังเล่าแล้ว
เพราะว่า เอฟ ซี มันก็ถามแต้วหลายอยู่ว่าน้องแต้ว เล่นเลขเล่าเลขหยังเป็นบ่แต้วก็เล่นบ่เป็นเนาะค่ะก็ลองเอาตัวเลขที่แต้วให้มานี่ล่ะ YouTube ให้ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่ง อ่า ยังตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้ แล้วแต้วก็สิปล่อยให้แล้วก็เน้นๆให้แล้วก็วงกลมให้
ครับ
ค่ะสิวงกลมให้
ครับขอ
เอฟ ซี
ครับ
อ่าสำหรับผู้งบน้อยเนาะค่ะสำหรับผู้อยากได้ตัวเน้นๆก็ซื้อเอาตั้งแต่ตัวแต้ววงกลมให้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ก็ มันก็เอาแนวเอานอนบ่ได้เนาะ
อืม
ลางเที่ยก็ตัวแต้วบ่วงกลมให้อาจจะออกก็ได้จังซี่นะก็ ก็เสี่ยงเบิ่งคนละเล็กคนละน้อยแต้วก็บ่ได้ว่าให้สนับสนุนเรื่องการพนันเนาะค่ะ บ่ได้ว่า อ่าจังอันกลุ่มของแต้วนั่นเป็นแต้วแต้วบ่ได้มีกลุ่มเนาะค่ะก็อย่าไปหลงเสียจังบางท่านก็ว่าเลขแต้วนั่นคือหลายโตแท้ เลขแต้วบ่ได้หลายโตเนาะค่ะเพราะว่าอ่าจักผู้ใดเอาคลิปแต้วไปลงแต้วก็บ่ฮู้ ค่ะก็ฝากขอขออย่างเดียวค่ะจะขอแค่กำลังใจจาก เอฟ ซี ค่ะคือผิดก็อย่าว่ากันเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางตั้งแต่บางท่านก็บอกว่าเอาตัวเลขตั้งแต่มันออกหาศูนย์สามมาเลขว่าเคยเขาจักเที่ยเขาอยู่เนาะค่ะถืออยู่ได้ผู้เพิ่นถือผู้เพิ่นมีดวงออกตรงซะ
อืม
ส่วนมากผู้เพิ่นบ่มีดวงล่ะเพิ่นจังบ่ถือ
อืม
<laughs> เพราะว่าเลขที่แต้วบอกไปมันเป็นเก้าสามเก้าหกสามแต้วบอกอ่า
จาง
เก้าสี่เก้าหกสี่ยังแต่วงกลมให้หกเจ็ดบางท่านก็บอกว่าบ่มีบ่เห็นก็ถือว่าท่านเป็นคนแบบบ่มีดวงบ่มีโชคเนาะค่ะไม่
ๆอ่ะน้องแต้ว
ขออย่างครับ
ยัง
ได้เวลา
ขอเลขบ่ครับ
ได้เวลาเขียน
โอ้มาเอาเลข
เขาบอกดวงกับซ้ำแล้วโจมไห้เนาะ
แล้วก็วงกลม
อันอันบ่แม่นโจมไห้หยังเด้โจมไห้ก็จ้าสิกันว่าเฮาเฮ็ดอิหยังเฮาให้เลขก็ได้
นี่มาจมเลยนี่มาจม
มื้อนี้มาจม
นี่มาจม
<laughs> โอ้ยไก่จมเนี้ยมันอยากระบายหลายมื้อ
ฉันไปทำอะไรให้คุณคุณถึงด่าฉัน
ไปกราบเดียว สี่ศูนย์ศูนย์
เออฉันไปทำอะไรให้พวกคุณคุณถึงด่าฉันได้ขนาดนี้
เห็นบ่
ไม่ปลื้ม <laughs> จบนะ
นะน้องเจ้าจะเขียนให้นะ
เขียนแล้วก็จะวงกลมให้นะครับ
จ้ะ มานั่นเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นไห้ของเฮาเนาะเพิ่นไปเข้าฝันเพิ่นไห้
เดี๋ยวน้องแต้วจะวงกลมให้เน้นๆแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะวงกลมให้เน้นๆนะครับ
เราไปที่นี่เลขตัวนี้เนาะค่ะเพิ่นบอกเพิ่น เพิ่นไปย่ำเนาะค่ะเพิ่นไปย่ำเพิ่นไปย่ำว่าเลขก็ให้มึงแล้ว
อืม
ก็เลยว่าตัวใดไปเบิ่งติล่ะตอนกูเพิ่นไปอันเขามึงนั่นเพิ่นว่าจังซี่เนาะตอนที่ว่าเพิ่นตบอันนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็สิขอปิดเอาตัวนี้ไปเลยได้ล่ะ
เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าเนาะ
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า
เราว่าก็เอาตัวที่ว่าเถียงกันนั่นแหละยังมีเราก็บ่ยอม
เอา
ศูนย์เจ็ดเก้า
เอาเจ็ดแปดเล่านั่นล่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ดเก้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ยังมีว่าเลขเลขคุณน้ำเลขคุณน้ำ
เขียนไปแล้ว
เลขที่เต้ามากเนาะตอนนั้นก็คือเต้าก็ลงไปแล้วว่าหกแปดบางท่านก็สิว่ามีเปลี่ยนแปลงบ่
แปด
เลขสามตัวเนี่ยเดี๋ยวก็ให้เพิ่นไปตัดเอาเนาะเดี๋ยวสิว่าหลายตัวเนาะ
ครับ
เขาไปจับคู่เอาเนาะ
เพิ่นไปจับเอาตัดเอาอะค่ะเดี๋ยวสิว่าปล่อยหลายตัวแท้
เอาเอาของเก่าย้าย
แม่นอยู่บ่ล่ะปู่
ไม่เห็น
ถามเราดี ถามเราเบิ่งเน้นๆเลยน้องแต้ว
เอาเน้นๆจะเน้นตัวไหน
เอาเน้นๆเลยงวดนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
บ่ออกอับอายอีหลีเด้
วงกลมให้เน้นๆเลยงวดนี้
เอาเอากระดาษนี่ได้บ่
ถึงบ่ผิดก็อย่าว่ากันเด้อ
กระดาษ เอ สี่ ได้บ่
เขา หาของเก่างวดที่แล้ว
เอากระดาษ
บ่หลายตัวดอก
ขอหลายตัว ขอเน้นๆขอเน้นๆจักโตสองโตแน่น้องแต้ว
เอาสีแดงวงกลมให้เลย
เอาสีแดงสีแดงสีแดง
อ่ะวงกลม
สีแดงแรงฤทธิ์
สีแดงวงออกบ่ สีบ่ชัด
นะ อ่า เดี๋ยวรอแคปนะครับ
เมื่อนั้นปู่ไปให้ปู่ไปเข้าฝัน
ครับ
ก็ไปเห็นเห็นอยู่ศาลเพิ่นก็คือศูนย์ห้าเจ็ด
ครับ
ได้เพิ่นไปบอก ได้เพิ่นไปบอกเพิ่นว่าเลขก็ปล่อยให้แล้วปล่อยให้ไปแล้ว ปูดมปูดมแล้ว
อากาศ
ซีเมนต์กับซีเมนต์ตัดเอาอยู่นี่ค่ะ
วงกลมแล้วนะครับ
เอาวงกลมให้
วงกลมเน้นๆเลย
แล้ว
ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้า
โอ้เลขอยู่ในหลักกิโลตัวนี่
เจ็ดเก้า
เพิ่นว่าเด้เลขอยู่หั่นเพิ่นว่า
นะครับ เลขอยู่ในหลักกิโลเลย
เจ็ดเก้านะครับวงกลม
เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าวงกลมไว้เน้น
ศูนย์เจ็ดเก้าตัวเน้น
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าสี่สองตัว
ห้าสี่
เน้น
เจ็ดห้าห้าสี่แล้วรอแคป รอแคปรอแคป
บ่บ่วงกลมหลายดอกเอาอีกตัวเดียวก็พอละวงกลมไม่ไปวงกลมเพิ่นหลายหลายเพิ่นสิได้ เนาะตัดสินใจให้
ปึ๊บ
ของยายมี่นี่ล่ะไป
เจ็ดแปด
โชว์เลยทีนี้
ศูนย์เจ็ดเก้า
สี่
ห้าสี่เจ็ดแปดรอโชว์รอแคปรอแคป
ศูนย์
รอแคปครับมาแล้ว
สู่คนเด้อสู่คนเด้อ
แคปหน้าจอเลยเนาะ ศูนย์ห้าเจ็ดตอนนี้วงกลมคือศูนย์เจ็ดเก้ากับเจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดเก้า
แคปหน้าจอ
สองเก้า
ห้าสองห้าสี่
แต้ว
หมุนหมุน
แคปหน้าจอ สามสองหนึ่ง
แคปหน้าจอด้วยจ้าผู้ชมแคปหน้าจอด้วยจ้า
โค้งสุดท้ายวงกลมให้เน้นๆเนาะวงกลมเน้นๆตัวที่วงกลมเลย ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแปด
เลขเลขเลขถูกของเฮานั่นอันเนี้ยกว่าเจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ก็ได้เนาะค่ะ
เพราะเดี๋ยวผมมันขาดครึ่ง
มันขาดเครื่องหนึ่ง
ครับ
หางหางมันขาดหางมันขาด
แต่ไม่ได้เขียนให้นะคะ เขียนอยู่บอก
เขียนบอกว่างๆเอาง่าย
เขียนกับล่างตัวน้อยๆก็ได้
สีแดงเลยสีแดงเลยสีแดงเลย
ขาดเลย
เขียนสีแดง เลขทูป
เลขทูปหางขาด
เก้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
ถูก
โอ้เนี่ยเขียนบอกไปทั่วเลยได้ไป
ตัวเน้นตัวเน้นของน้องแต้วศูนย์เจ็ดเก้า
พะนะ
จะสั่น
เจ็ดแปด
วงกลมให้เนาะ
ก็ได้เนาะหรือว่าเจ็ดเก้าศูนย์ก็ได้เนาะ
มีแล้วไงมีแล้วไงนั่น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 
เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าศูนย์มันมีอยู่แล้วนะข้างบนน่ะ ศูนย์เจ็ดเก้านะ
เลขหกเลขเก้าอันเดียวกันนั่นแหละเลขหกเลขเก้าตัวเดียวกันนั่นแหละ
ถูกนะคะหรือว่าถูกก็ได้ค่ะถูกแน่นอน
ถูกถูก
ถูก
ถูก
เลขหกเลขเก้าไปกลับก็ตัวเดียวกันเนาะ
เดี๋ยวแคปไปเลย
พี่น้องกันอยู่แล้ว
แคปตามนี้เลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนมาให้ดูนะครับ
ว่า
เจ็ดเก้า
เจ็ดออกออกข่าวไปแล้ว
อืม
แคปได้แคปเลย
เอาออกเต็มเต็มๆเลยเนาะวันนั้นเนาะ
แคปหน้าจอเลยจ้ะ เอฟ ซี
เจ็ดเขาเต็มๆเลยเลข
สุดท้ายน้องแต้ว
หรือจะเอาไปเสี่ยง
ศูนย์ห้าเจ็ดวงกลมให้เน้นๆศูนย์เจ็ดเก้า
สีแดงนี่ไปลาวก็ได้นะครับ
แปด
ไปเที่ยวฟังโค้งก็ได้ตามโค้งไป
ตัวแดงๆนั่นคือเรียกเลขถูกเด้อ
ค่ะถูกนะคะ
ถูกเลขถูกถูก
ถูกแล้วใช่ไหม
เลขถูกนะคะ
สามตัวตรงๆสามตัวตรง
ทูบสีแดงเล็กๆเลขทูบก็เลขในนั้นแหละเลขตัวเดียวกันเจ็ดเก้าเจ็ดหกนั่นแหละ
ศูนย์
แคปหน้าจอและขยายดูด้วยจ้ะ เอฟ ซี
ส่วนเลขถูกมีเลข
สี่ตัวสีแดงเลขทูบ
เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
สีแดงเลขทูบ
นะครับ
เจ็ดหกเก้า